น้องเหมียวขนร่วง คุณพ่อบอกว่าปกติน้องแมวจะผลัดขนปีละหนึ่งถึงสองครั้ง น้องแมวที่ขนร่วงมีหลายสาเหตุ ความเครียดก็เป็นสาเหตุสำคัญ ตัวไหนที่เครียดก็จะสังเกตว่าน้องจะมีอาการซ่อนตัว หรือขับถ่ายผิดที่ น้องแมวบ้านไหนมีที่ระบายความเครียด อย่างเช่น ที่ฝนเล็บหรือที่ปีนป่าย ก็จะทำให้น้องผ่อนคลายได้ น้องที่มาหาคุณพ่อบางตัว มีการติดเชื้อที่ผิวหนัง มีหมัด ไร เชื้อรา เชื้อยีสต์ หรือแบคทีเรียบนขน แบบนี้ขนร่วงเป็นหย่อมๆผิวหนังก็ไม่สวย เจ้าเหมียวที่ขี้แพ้ ไม่ใช่แพ้ใจนะคะ หมายถึงแพ้อาหาร แพ้แชมพูอะไรแบบนี้นะ น้องบางตัวจะขนร่วงเป็นกระจุกเลย หรือบางตัวที่มาหาคุณพ่อ ผอมโจ และขนร่วง พ่อก็บอกว่าน้องขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อเส้นขน พวกโอเมก้าสาม โอเมก้าหก ไบโอติน และพวกวิตามิน อะไรพวกนี้แหละ พ่อบอกว่าเจ้าของที่ดูแลน้องดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวล เพราะบางทีน้องอาจจะแค่ผลัดขนเอง แต่ยังไงก็ต้องหมั่นแปรงขนให้น้องทุกวัน ตอนที่แปรงขนให้สังเกตว่าผิวหนังน้อง มีอาการผิดปกติไหม น้องที่ขนร่วง มีขนขึ้นมาใหม่แทนหรือเปล่า แถมการแปรงขนยังเป็นการกระตุ้นให้ขนเกิดขึ้นมาใหม่อีกด้วย และกำจัดเศษขนที่ตายแล้วออกไป น้องที่ขนขึ้นมาใหม่ ก็จะสวยเงางามสมใจเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ